セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์มิตรภาพอบอุ่นหัวใจอย่างเรื่อง The Sisterhood of the Traveling Pants มนต์รักกางเกงยีนจะเป็นอย่างไรเมื่อสี่สาวเพื่อนซี้ได้บังเอิญพบกับกางเกงยีนในร้านมือสองตัวหนึ่งที่พวกเธอสามารถใส่ร่วมกันได้พอดีน่าอัศจรรย์และเมื่อจำเป็นต้องแยกย้ายระหว่างช่วงปิดเทอมฤดูร้อนมันจึงทำให้เด็กสาวทั้งสี่ที่ไม่เคยแยกจากกันเลยได้ทำข้อตกลงบางอย่างโดยการจะส่งกางเกงยีนเพียงตัวเดียวใส่วนจนครบทุกคนพร้อมบอกเล่าถึงเหตุการณ์ขณะที่ใส่มันเพื่อให้เพื่อนทุกคนไม่ขาดการติดต่อกันและกางเกงยีนมหัศจรรย์ตัวนี้จะนำพาพวกเธอไปพบเจอกับอะไรบ้างนั้นเราไปฟังพร้อมๆกันเลย หากเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถสมัครสมาชิกแก๊งแมวอ้วนไม่เพียงแต่เพื่อนๆจะได้สนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันสมาชิกทุกคนยังมีไอคอนเหมียวอ้วนน่ารักไว้ใช้เพื่อพูดคุยกันเวลาคอมเมนต์และเลี้ยงเหมียวอ้วนเพื่อเติบโตไปพร้อมๆกันหากอยากจะสนับสนุนคอยเป็นกำลังใจให้กันก็อย่าลืมมาเข้าแก๊งเหมียวอ้วนด้วยกันเยอะๆนะ เปิดเรื่องมาจะทำให้เรารู้จักกับสี่สาวเพื่อนซี้ที่แม่ๆของพวกเธอก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันซึ่งประกอบไปด้วยคาเมนเด็กสาวตุ้ยหนุยผู้มีพลังเชื่อมสัมพันธ์ให้กับเหล่าเพื่อนๆทุกคนลีน่าสาวหน้าหวานเรียบร้อยพลังใจประจำกลุ่มทริปปี้เด็กสาวห้าวหาญสายลุยพร้อมบวกคอยเป็นด่านหน้าให้กับเพื่อนๆอยู่เสมอแถมยังชอบการถ่ายทำวิดีโอเป็นชีวิตจิตใจและคนสุดท้ายบริเจตสาวเข้มแข็งนักกีฬาผู้ที่ไม่เคยย่อท้อหรือแสดงความเจ็บปวดออกมาให้ใครได้เห็นและหลังจากที่บริเจตได้สูญเสียแม่อันเป็นที่รักไปด้วยโรคร้ายความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อก็ดูจะเป็นไปได้ไม่ค่อยสวยนักขณะที่สาวๆมาช้อปปิ้งที่ร้านแฟชั่นมือสองด้วยกันพวกเธอก็ต่างพูดถกเถียงกันเล็กๆเกี่ยวกับช่วงหยุดซัมเมอร์ที่ใกล้จะมาถึงเพราะแต่ละคนก็จำเป็นจะต้องไปทำกิจกรรมต่างเมืองโดยที่บริเจตจะต้องไปเข้าค่ายฝึกรวมนักกีฬาฟุตบอลหญิงที่เม็กซิโกคาเมนจะไปอยู่กับพ่อตลอดช่วงวันหยุดเพราะเธอไม่ได้เจอหน้าพ่อเลยหลังจากที่พ่อกับแม่ได้แยกทางกันไปลีน่าต้องไปอยู่กับคุณปู่คุณย่าที่ซันโดรินีประเทศกรีซส่วนทริปปี้ที่ไม่ไปไหนก็ต้องทำงานพิเศษและถ่ายทำสารคดีของตัวเองให้เสร็จตามความตั้งใจที่ได้วางเอาไว้ซึ่งมันก็เป็นครั้งแรกที่สี่สาวจะต้องห่างกันนานที่สุดเท่าที่เคยได้รู้จักกันมาจังหวะเดียวกันคาเมนก็ได้หยิบกางเกงยีนตัวหนึ่งในกองผ้าส่งให้กับทริปปี้ได้ลองใส่ซึ่งมันก็ออกมาดูดีเลยทีเดียวจากนั้นเพื่อนแต่ละคนจึงได้ลองใส่กางเกงยีนตัวเดียวกันเพื่อหวังจะเล่นสนุกยังไม่คิดอะไรแต่มันก็กลับสร้างความประหลาดใจเมื่อเพื่อนต่างไซส์และความสูงสามารถใส่กางเกงตัวนี้ได้พอดีและด้วยเรื่องอัศจรรย์ที่ไม่สามารถอธิบายได้มันก็ทำให้ทั้งสี่สาวได้ตัดสินใจซื้อกางเกงยีนตัวนี้ออกมาด้วยความเชื่อที่ว่าเบื้องบนได้ส่งสิ่งวิเศษมาให้กับพวกเธอจากนั้นแก๊งเพื่อนซี้ก็ได้มาทำข้อตกลงถึงเรื่องที่พวกเธอจะต้องเขียนจดหมายส่งต่อบอกเล่าเรื่องราวที่ได้พบเจอระหว่างที่ใส่ยีนตัวนี้ออกไปประจนภัยในช่วงวันหยุดของแต่ละคนที่ได้กำหนดระยะเวลาให้1อาทิตย์ต่อ1คนโดยเริ่มจากผู้ต้องเดินทางไกลที่สุดอย่างลีน่าเป็นคนแรกและเมื่อมาถึงซันโดรินีเกาะสวรรค์ของประเทศกรีซเด็กสาวก็ต้องพบเจอกับการปรับตัวครั้งใหญ่เพราะญาติๆของเธอดันใช้ภาษาท้องถิ่นสื่อสารกันเสียมากกว่าแถมเมืองแห่งนี้ยังเป็นเมืองของชาวประมงที่เต็มไปด้วยเรือและกลิ่นคาวปลามากมายระหว่างเดียวกันบริดเจตก็ได้เดินทางมาอย่างค่ายนักฟุตบอลหญิงและได้พบกับโค้ชรุ่นพี่สุดหล่อที่เธอก็พยายามจะอ่อยเขาไปในอีกด้วย คาเมนได้เดินทางมาหาพ่อและวางแผนจะทำกิจกรรมในช่วงวันหยุดกับเขามากมายเพื่อสานสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกที่ขาดหายไปแต่เด็กสาวกลับต้องพบเจอกับเซอร์ไพรส์ใหญ่เมื่อในตอนนี้พ่อไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไปแล้วเขามีแฟนใหม่พร้อมลูกติดเพิ่มมาอีก2คนที่รุ่นราวคราวเดียวกันกับคาเมนแถมยังมีแผนจะแต่งงานกันในอีกไม่กี่อาทิตย์ที่จะมาถึงนี้ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คาเมนเริ่มจะทำตัวไม่ถูกของการได้กลายเป็นคนนอกไปโดยปริยายทริปบี้ทำงานพาร์ทไทม์ที่ห้างซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านด้วยความรู้สึกเบื่อหน่ายกับงานจำเจที่ต้องทำแบบเดิมอยู่ตลอดทั้งวันแต่แล้วเธอก็ได้พบเจอกับเด็กสาวคนหนึ่งที่กำลังเป็นลมล้มหมดสติอยู่บริเวณนั้นจนทริปปี้ต้องเรียกรถพยาบาลมารับตัวของเด็กสาวออกไปอย่างน่าตกใจขณะเดียวกันทางฝั่งของลีน่าเธอตัดสินใจสวมกางเกงยีนออกมาวาดรูปทิวทัศน์อยู่ที่ริมชายฝั่งแต่จังหวะที่กำลังวัดระยะของการวาดภาพเด็กสาวก็เกิดพลาดท่าตกลงไปในน้ำแถมกางเกงยีนก็ดันไปเกี่ยวกับเหล็กที่อยู่ใต้น้ำจนเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดแต่แล้วก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งดำน้ำลงมาช่วยเธอไว้ได้ทันซึ่งหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งสองได้เริ่มทำความรู้จักกันเล็กน้อยลีน่าได้รู้ว่าเขามีชื่อว่าคอสตัสชายหนุ่มลูกหลานชาวประมงที่มาช่วยงานคุณปู่ในช่วงวันหยุดซัมเมอร์และด้วยความเขินอายของเด็กสาวมันก็ทำให้เธอทำความรู้จักกับเขาได้ไม่มากนักก่อนที่จะขอตัวจากออกไปในทันทีเรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าบริดเจตได้ใช้ความเก่งกาจของตัวเองซ้อมกีฬาจนโดดเด่นและได้ทำความรู้จักตีสนิทกับอีริกโค้ชหนุ่มอย่างที่ได้คาดหวังเอาไว้คาเมนได้โทรไปบ่นกับแม่ถึงเรื่องพ่อที่เขาเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนโดยสิ้นเชิงแต่ไม่ว่าจะยังไงเด็กสาวก็จะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับเรื่องนี้ให้ได้ลีน่าเขียนร่างจดหมายให้กับทริปปี้คนที่จะต้องรับกางเกงยีนเป็นคนต่อไปบอกเล่าเรื่องของมันว่าพวกเราอาจจะเข้าใจผิดที่คิดว่ามันเป็นกางเกงวิเศษเพราะเธอเพิ่งเกือบจะจมน้ำตายหลังจากที่ได้ใส่มันแต่มันก็ยังมีเรื่องดีที่ได้มีโอกาสวาดภาพวิวสวยๆและได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ที่ได้ช่วยชีวิตเธอเอาไว้จากนั้นลีน่าก็ได้กลับมาที่บ้านและได้พูดคุยถึงเรื่องของชายหนุ่มให้กับย่าได้ฟังแต่เมื่อย่าได้ยินนามสกุลของเขาลีน่าก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคอสตัสในทันทีเพราะคุณปู่ของทั้งสองตระกูลเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนหน้านี้นั่นเองหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปอย่างรวดเร็วทริปบี้ได้รับพัสดุกางเกงยีนจากเบลลี่เด็กสาวคนที่เป็นลมเมื่อครั้งก่อนเป็นคนนำพัสดุมาให้โดยบังเอิญซึ่งทริปปี้ที่เห็นเช่นนั้นก็นึกบางอย่างขึ้นมาได้ก่อนที่จะเร่งไปเอากระเป๋าสตางค์ของเบลลี่มาคืนให้เพราะเด็กสาวได้ทำหล่นเอาไว้ในห้างในวันที่เกิดเรื่องและมันก็ทำให้ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกันมากขึ้นเบลลี่ได้รู้ว่าทริปปี้ต้องการเงินจากการทำงานเพื่อจะเอาไปซื้ออุปกรณ์การถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับชีวิตของผู้คนในเมืองที่ต้องใช้ชีวิตบนความสิ้นหวังและดูเหมือนว่าเบลลี่จะให้ความสนใจกับมันขึ้นมาทันทีเธอได้ขออาสาที่จะเข้ามาเป็นลูกมือให้แต่ทริปปี้จอมเหวี่ยงก็ได้กล่าวปฏิเสธอย่างไม่ใยดีทางฝั่งของคาเมนในเวลาเดียวกันเด็กสาวได้เห็นว่าพ่อให้ความสำคัญกับการจัดงานแต่งงานของแฟนใหม่มากกว่าลูกแท้ๆของตัวเองและความอัดอั้นนี้ก็เริ่มทวีคูณมากยิ่งขึ้นเมื่อพ่อได้ชักชวนเชิงบังคับให้คาเมนไปเล่นเทนนิสกับลูกชายแฟนใหม่ของพ่อเพื่อหวังให้ลูกๆได้ผูกมิตรกันแต่คาเมนที่รวบรวมความโกรธเคืองไว้มากมายก็เผลอพลั้งมือตีลูกเทนนิสแรงจนโดนเข้าใส่หน้าผากของชายหนุ่มเขาอย่างจังซึ่งเขาก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองเธอแต่อย่างใด ลีน่าได้พบกับคอสตาอีกครั้ง และเธอก็พยายามที่จะหลบหน้าเขา แต่เมื่อชายหนุ่มได้รู้สาเหตุถึงเรื่องที่คุณปู่ทั้งสอง เคยมีเรื่องการค้าขายปลาที่ไม่ลงรอยกันมานาน เขาก็ได้พูดกับเด็กสาวที่ไม่อยากให้ประเด็นของคนอื่น มาทำให้ทั้งสองไม่ได้รู้จักกัน ซึ่งลีน่าที่ยังไม่กล้าขัดคำสั่งของย่าก็ได้ขอตัวจากออกมาอย่างน่าเสียดาย ไม่นานทริปบี้ก็ได้สวมกางเกงยีน โดยที่มีเบลลี่เด็กสาวจอมดื้อดึง ได้เข้ามาตามตื้อขอเป็นผู้ช่วยให้กับเธอ จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้ร่วมกันถ่ายทำสารคดี และดูเหมือนว่าทริปบี้จะได้เปิดใจกับเพื่อนต่างวัยไปอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว ระหว่างนั้นทางฝั่งของบริดเจตที่รอรับพัสดุจากคนทางบ้านเหมือนกับเพื่อนคนอื่นในค่ายเดียวกัน ที่ต่างก็ตื่นเต้นกับของกินของใช้มากมาย จากเหล่าผู้ปกครองที่ส่งมาให้ แต่แล้วบริดเจตก็ต้องพบกับความผิดหวัง เมื่อพ่อของเธอทำได้แค่เพียง ส่งจดหมายเขียนข้อความมาอวยพรลูกสาวก็เท่านั้น และมันก็ยิ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอ รู้สึกคิดถึงแม่ที่จากไปเป็นอย่างมาก และไม่อยากกลับบ้านของตัวเอง แถมยังอยากจะได้ลองตามหารัก โดยการจีบอีริกโค้ชหนุ่มรุ่นพี่ให้ติดอีกด้วย ไม่นานก็ถึงคราวต้องส่งต่อกางเกงยีนให้กับคาเมน โดยที่ข้อความในจดหมายของทริปปี้ก็ได้บอกถึงเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะมีอะไรพิเศษในตอนที่ได้สวมใส่มัน เพราะเรื่องราวส่วนใหญ่ของเธอมักอยู่กับการทำงานที่น่าเบื่อ และเบลลี่เด็กสาวเพื่อนต่างวัยที่เข้ามาตามติดตัวอยู่ตลอด ราวกับเป็นภาระในชีวิตของทริปปี้ไปเสียแล้ว ลีน่าได้พบเจอกับคอสตาอีกครั้ง ซึ่งดูเหมือนทั้งสองจะถูกใจกันเป็นในๆมาตั้งแต่แรก แต่ด้วยเรื่องของคุณปู่ มันก็ทำให้เด็กสาวยังไม่กล้าพอที่จะเปิดใจยอมรับในตัวของชายหนุ่มได้เต็มที่ทำให้คอสตาที่เห็นเช่นนั้น จึงได้พูดอย่างผิดหวังในความคิดของลีน่าก่อนที่จะเดินจากไป ทิ้งให้เด็กสาวได้ครุ่นคิดในความไม่กล้าที่จะทำตามใจตัวเอง และต้องติดอยู่กับเรื่องที่เธอไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้น จากความเป็นสาวผู้แสนเรียบร้อย ที่ไม่เคยทำอะไรนอกกรอบมาก่อน ลีน่าร้องไห้อยู่ที่ริมทะเล ด้วยความรู้สึกแย่กับตัวเอง ก่อนที่จะตัดสินใจลองออกจาก safe zone โดยการถอดชุดให้เหลือเพียงชั้นใน และกระโดดลงน้ำไป เพื่อปลดปล่อยความเป็นตัวเองออกมา จังหวะเดียวกันคอสตาที่อยู่ไม่ไกล ก็ได้มาเห็นเหตุการณ์นี้เข้า ซึ่งเขาก็ไม่รอช้าที่จะลงมาเล่นน้ำกับลีน่าด้วยกันอย่างสนุกสนาน จนเด็กสาวได้ปลดล็อกความไม่มั่นใจในตัวเอง ให้ออกจากชีวิตไปได้อีกเรื่องอย่างง่ายดายหลายวันผ่านไปจู่ๆเบลลี่ก็หายตัวไปอย่างไม่บอกไม่กล่าว และมันก็ส่งผลให้ทิปปี้ต้องออกตามหาตัวของเด็กสาวจอมกวนนี้ไปโดยปริยาย ดูเหมือนเบลลี่ที่ตามติดชีวิตของทิปปี้มาโดยตลอด ก็ได้สร้างความผูกพันขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัว จนสุดท้ายทริปปี้ที่ตามมาถึงบ้านของสาวน้อย ก็ได้รับรู้ความจริงอย่างน่าตกใจ จากป้าข้างบ้านที่ได้บอกเอาไว้ ว่าในตอนนี้เบลลี่อยู่ที่โรงพยาบาล จากอาการป่วยด้วยโรคลูคีเมียระยะสุดท้ายที่ตรวจเจอเมื่อหลายปีก่อน แถมตอนนี้หมอก็ได้หยุดให้ยากับเด็กสาวในการรักษาไปแล้วอีกด้วยระหว่างนั้นบริดเจตที่แอบได้ยินอีริกพูดคุยชักชวนกลุ่มเพื่อนโค้ชไปเที่ยวสังสรรค์ที่บาร์ด้วยกัน ก็ได้แอบหนีออกมาจากค่ายนักกีฬากลางดึกพร้อมกับเหล่าเพื่อนสาวอีก2คน เพื่อมาตามล่าหาชายหนุ่ม จนได้พบเจอกับเขา ซึ่งบริดเจตก็ไม่รอช้าที่จะเข้าไปหว่านเสน่ห์ดึงตัวของอีริกเข้ามาเต้นยั่วยวนด้วยกัน แต่สุดท้ายชายหนุ่มที่ฉุกคิดถึงเรื่องความเหมาะสม ก็ได้ผละตัวเองจากออกไป ทิ้งให้บริดเจตรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวดำเนินให้เห็นว่าหลังจากที่ลีนาได้ปลดล็อกจาก safe zone ของตัวเองได้แล้วนั้น เธอก็ใช้เวลาว่างส่วนใหญ่อยู่กับคอสตาสทำกิจกรรมต่างๆที่ไม่เคยลองทำมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกขับรถมอเตอร์ไซค์ การล่องเรือประมงลำเล็กเพื่อออกหาปลา หรือแม้กระทั่งการให้คอสตาสได้เป็นแบบในการวาดรูปให้กับเธอ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้สองหนุ่มสาวได้สนิทสนมกันมากขึ้นด้วยเช่นกันในขณะที่ทริปปี้กำลังถ่ายทำสารคดีด้วยความเบื่อหน่าย เบลลี่ก็ได้โผล่เข้ามา พร้อมอุปกรณ์ช่วยถ่ายทำด้วยท่าทางปกติราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ไม่นานทริปปี้ก็ได้บอกถึงเรื่องราวที่ได้รู้มา ด้วยท่าทางเป็นกังวลและดูอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเบลลี่ที่ได้เห็นท่าทางนี้ก็ได้ขอร้องที่จะมาเป็นลูกมือเหมือนเดิม ซึ่งทริปปี้ก็ตอบรับคำขอนี้มาอย่างง่ายดายเมื่อกางเกงยีนส่งมาถึงคาเมน ด้วยความไร้ที่พึ่งทางจิตใจ เธอก็ไม่รอช้าที่จะสวมใส่มัน ด้วยความหวังเล็กๆ ที่มันอาจจะนำพาเรื่องดีๆมาให้ จากนั้นคาเมนก็ได้มาลองชุดเพื่อนเจ้าสาว กับว่าที่แม่เลี้ยงและน้องสาว แต่ด้วยรูปร่างที่ไม่พอดีกับชุด แถมความ perfect ที่แตกต่างมากจนเกินไป มันก็ทำให้คาเมนรู้สึกเป็นคนนอกมากกว่าเดิม จนสุดท้ายเด็กสาวที่ไม่สามารถเก็บอาการของตัวเองเอาไว้ได้ ก็ได้ระเบิดอารมณ์ต่อหน้าแฟนใหม่ของพ่อ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจกับเรื่องที่ต้องเผชิญ พร้อมวิ่งหนีจากออกมาระหว่างนั้นบริดเจตก็พยายามเรียกร้องความสนใจจากโค้ชหนุ่มด้วยการฝึกฝนอย่างหนักจนได้เป็นดาวเด่นของทีม แต่ก็ดูเหมือนมีเส้นบางๆ ระหว่างครูกับนักเรียนที่ทำให้ชายหนุ่มไม่กล้าที่จะแสดงออกมากนัก ซึ่งไม่นานบริดเจตกับอีริกก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันเพียงลำพัง เธอได้เปิดใจเล่าเรื่องแม่ของตัวเอง และชักชวนให้เขาไปวิ่งแข่งด้วยกัน เพื่อสร้างความสบายใจให้กับชายหนุ่ม ได้ยอมเปิดใจพูดคุยกับเธอในดึกคืนเดียวกัน หลังจากที่คาเมนได้หายตัวไปทั้งวัน เด็กสาวก็ได้กลับมาที่บ้าน ด้วยความหวังเล็กๆที่พ่อหรือใครสักคนจะออกตามหาตัวเธอด้วยความเป็นห่วงบ้าง แต่แล้วคาเมนก็ได้พบกับภาพบาดตาชวนเจ็บใจ เมื่อเธอได้แอบมองไปที่หน้าต่าง และได้เห็นทุกคนกำลังร่วมกินมื้อค่ำด้วยกันอย่างมีความสุข โดยไม่มีทีท่าจะเป็นเดือดเป็นร้อนเรื่องของเธอเลยแม้แต่น้อย คาเมนที่ฉุนขาดก็ได้ทำการปาก้อนหินใส่กระจกจนแตก ก่อนที่จะรีบมุ่งตรงไปยังสถานีรถโดยสาร เพื่อกลับบ้านไปหาแม่ ด้วยความเศร้าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเดียวกันทริปปี้กับเบลลี่ก็ได้ออกมานอนดูดาวด้วยกัน เด็กสาวตัวน้อยได้พูดถึงเหตุผลที่เธอชอบมาดูดาว เพราะดาวแต่ละดวงมักมีอะไรมากกว่าชีวิตที่เราเห็น เธอไม่เคยกลัวความตายที่ใกล้เข้ามา แต่สิ่งที่เสียดายมากที่สุด คือเวลาที่จะไม่มีโอกาสได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ซึ่งมันก็เป็นคำพูดที่ทำให้ทริปปี้ได้ฉุกคิดขึ้นมาด้วยเช่นกัน ในเวลาเดียวกันทางฝั่งของลีนา เธอได้แอบออกมาจากบ้านกลางดึกเพื่อมานั่งพูดคุยเรื่องของตัวเองกับคอสตาร์ในเรือประมงลำเล็ก และเมื่อบรรยากาศเริ่มพาไปสองหนุ่มสาวก็ได้จูบกันอย่างหวานซึ้งวันถัดมาคาเมนกลับมาที่บ้านและได้ส่งกางเกงยีนพร้อมจดหมายแนบไปยังบริดเจตเธอได้เขียนข้อความเล็กๆว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคาเมนจะไม่โทษมันและหวังว่ากางเกงตัวนี้จะนำโชคมาให้กับบริดเจตมากกว่าเธอจากนั้นไม่นานพัสดุก็ถูกส่งต่อมาถึงบริดเจตเธอดูดีใจอยู่ไม่น้อยเมื่อความหวังได้เดินทางมาถึงและดูเหมือนว่ากางเกงยีนตัวนี้จะได้รวบรวมความคาดหวังจากทุกคนที่ได้รับมันไปเสียแล้วคาเมนได้นำเรื่องของพ่อมาระบายให้กับทริปปี้ได้ฟัง แต่ทริปปี้ที่เห็นต่างจากการได้เรียนรู้ชีวิตกับเบลลี่มามากขึ้น ก็ได้พูดเชิงขอให้คาเมนลองสลับมุมมอง และเปิดใจพูดคุยกับพ่อแบบตรงไปตรงมาดูสักครั้ง ส่วนคาเมนที่เห็นว่าเพื่อนซี้จอมเหวี่ยงได้เปลี่ยนไป และไม่มีทีท่าว่าจะเข้าข้างเธอ ก็ได้เริ่มเหวี่ยงใส่ทริปปี้จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้จากออกมาด้วยความไม่เข้าใจกัน ในดึกคืนนั้นบริดเจตแต่งหน้าสวยพร้อมสวมกางเกงยีนวิเศษเดินโฉบไปยังหน้าต่างห้องพักของอีริกเพื่อให้เขาได้สังเกตเห็นด้วยความหวังเล็กๆที่กางเกงยีนตัวนี้จะนำพาโชคแห่งความรักมาให้กับเธอเหมือนกับลีน่าที่ได้เจอกับคอสตาสตามเรื่องราวในจดหมายที่ส่งมาให้และดูเหมือนว่ามันจะเป็นเช่นนั้นเมื่อทั้งสองได้พบเจอกันพวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะพุ่งเข้าจูบกันอย่างดูดื่มในทันทีเรื่องราวดำเนินที่เห็นว่าลีน่าที่ in love ก็ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับชายหนุ่มอันเป็นที่รักแต่ขณะที่ทั้งสองได้มาเที่ยวที่บาร์และเต้นรำด้วยกันจู่ๆครอบครัวของลีน่าก็ได้โผล่เข้ามาและแย่งชิงตัวของเด็กสาวออกไปด้วยความไม่พอใจจากนั้นเมื่อลีน่ากลับมาที่บ้านเธอก็พยายามพูดแก้ต่างมากมายแต่มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้คุณย่าเปลี่ยนใจหรือใจเย็นลงได้เลยหลังจากที่บริดเจตได้สมหวังกับอีริกตามที่คาดหวังเอาไว้แทนที่เธอจะรู้สึกเติมเต็มก็กลับพบเพียงแต่ความว่างเปล่าเพราะในใจลึกๆเด็กสาวอยากพูดคุยกับแม่ของตัวเองอยู่เสมอขณะเดียวกันทริปบี้ก็ได้รับข่าวจากแม่ของตัวเองว่าในตอนนี้เบลลี่ถูกหามส่งเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งโดยที่แม่ก็ได้อาสาที่จะส่งลูกสาวให้ไปเยี่ยมดูอาการของเบลลี่แต่ก็ดูเหมือนทริปบี้ที่ยังไม่กล้าพอที่จะยอมรับความจริงก็ได้บ่ายเบี่ยงจากออกมาด้วยคำพูดที่ว่าเธอจะไปเองเมื่อมีเวลาว่างพอคาเมนที่รู้สึกผิดกับการเหวี่ยงเมื่อคราวก่อนก็ได้เข้ามาขอโทษทริปบี้และมันก็ทำให้ทั้งสองได้ปรับความเข้าใจกันมาอีกครั้งจากนั้นทริปบี้ก็ได้เล่าเรื่องของเพื่อนซี้ต่างวัยให้กับคาเมนได้ฟังซึ่งมันก็เป็นสิ่งตอกย้ำของความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นให้กับทริปบี้ไปอีกด้วยไม่นานกางเกงยีนก็ถูกส่งวนกลับมาที่ลีน่าอีกครั้งเด็กสาวไม่รีรอที่จะสวมใส่มันทันทีก่อนจะตัดสินใจรวบรวมความกล้าเข้าไปพูดคุยกับคุณปู่เพื่อเล่าถึงความรู้สึกของตัวเองที่มีต่อชายหนุ่มอย่างคอสตาสและอยากขอโอกาสให้คุณปู่ยอมเปิดใจให้กับเธอบ้างซึ่งคุณปู่ก็หยุดครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่จากนั้นก็ได้ตัดสินใจยอมรับความรู้สึกของหลานสาวและอนุญาตให้เธอไปหาเขาได้โดยที่ในระหว่างนั้นคอสตาสก็กำลังจะต้องขึ้นเรือกลับไปเรียนต่อพอดีส่วนลีน่าที่เร่งตามมาทันก็ได้พบเจอกับเขาอีกครั้งซึ่งทั้งสองก็ได้โอบกอดและจูบกันด้วยความดีใจที่สามารถหลุดพ้นจากเรื่องบาดหมางออกมาได้ไม่นานกางเกงจากลีน่าก็ได้วนกลับมาหาทริปบี้โดยที่เนื้อหาของจดหมายในครั้งนี้ลีน่าก็ได้บอกถึงความวิเศษของกางเกงว่ามันอาจจะมีเวทมนต์เหมือนกับเรื่องราวที่ลีน่าได้สมหวังกับความรักและมันก็จะนำพาสิ่งนั้นมาให้หากเรามีความเชื่อมั่นมากพอเมื่อทริปบี้ได้อ่านข้อความในจดหมายจบลงเธอก็ไม่รอช้าที่จะนำกางเกงยีนตัวนี้ไปให้กับเบลลี่ที่โรงพยาบาลหวังให้เด็กสาวตัวน้อยได้ลองขอพรปาฏิหาริย์จากมันเบลลี่ที่เห็นเช่นนั้นจึงได้พูดออกมาด้วยความซาบซึ้งว่ากางเกงยีนตัวนี้มันได้สร้างปาฏิหาริย์ให้กับเธอมาแล้วนั่นคือการได้พบเจอมิตรภาพจากทริปบี้ทั้งสองร้องไห้ไปพร้อมกันด้วยความเสียใจกับเวลาที่มีไม่มากพอเบลลี่ได้พูดถึงคำขอสุดท้ายที่อยากจะให้ทริปบี้จะต้องทำหนังสารคดีให้จบเพราะเธอก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันและหลังจากค่ำคืนในวันนั้นได้ไม่นานเบลลี่เด็กสาวผู้เข้มแข็งก็ได้จากดาวดวงนี้ไปตลอดกาลทริปบี้ใช้เวลาอยู่หลายวันเพื่อทำใจกับการจากไปของเพื่อนซี้ตัวน้อยและเมื่อเริ่มทำใจได้เธอก็ได้กลับมาที่จะตัดต่อสารคดีอีกครั้งจนได้บังเอิญพบกับเทปบันทึกของเบลลี่ที่ได้แอบอัดเก็บเอาไว้เพื่อทิ้งบอกข้อความสั้นๆถึงสัจธรรมที่เบลลี่ได้พบเจอก่อนจากโลกนี้ไป ที่ว่าด้วยเราสามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบทุกคนล้วนอยากเป็นที่ยอมรับและใช้ชีวิตในช่วงเลวร้ายเพื่อผ่านพ้นมันไปให้ได้เท่านั้นเองซึ่งมันก็เป็นคำพูดสร้างแรงผลักดันให้ทริปบี้ต้องทำสารคดีให้เสร็จตามคำขอสุดท้ายของเบลลี่อย่างที่ตั้งใจไม่นานคาเมนกับทริปบี้ก็ได้มาหาบริดเจตที่บ้านหลังจากที่รู้ข่าวว่าเธอเพิ่งกลับมาจากนั้นทั้งสามก็ได้พูดคุยปรับทุกข์เรื่องแม่ของบริดเจตและได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วบริดเจตผู้แข็งแกร่งกำลังเก็บงำความเจ็บปวดเอาไว้มากมายเพราะแม่คือทุกอย่างในชีวิตของเธอมาโดยตลอดซึ่งเพื่อนทั้งสองก็ได้พยายามปลอบใจว่าอย่างน้อยบริดเจตก็ยังมีพวกเธอที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอสามเพื่อนซี้โอบกอดกันจนบริดเจตรู้สึกดีขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเช้าวันถัดมาบริดเจตต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นอย่างเร่งรีบเมื่อน้องหมาที่เลี้ยงเอาไว้ดันมาคาบกางเกงยีนวิเศษวิ่งหนีออกจากบ้านไปอย่างไม่มีสาเหตุและเมื่อบริดเจตได้วิ่งตามออกมามันก็นำพาให้เธอได้พบกับอีริกอีกครั้งซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญที่ชายหนุ่มก็กำลังพยายามจะมาหาบริดเจตเพื่อมาขอโทษกับความสัมพันธ์ที่ไม่แน่ชัดของพวกเขาจนสุดท้ายทั้งสองก็ได้ตัดสินใจที่จะยอมตกลงเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันพร้อมจากลากันออกมาอย่างเข้าใจและแล้วไม่นานสี่สาวเพื่อนซี้ก็ได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้งโดยที่เพื่อนทั้งสามก็ได้ขอร้องเกลี้ยกล่อมให้คาเมนไปงานแต่งงานใหม่ของพ่อเพื่อหวังจะให้สองพ่อลูกได้ปรับความเข้าใจกันในตอนแรกคาเมนที่ดื้อดึงก็ได้กล่าวปฏิเสธในทันทีแต่ด้วยการโหวตของเหล่าเพื่อนๆทุกคนก็ได้บังคับให้คาเมนนั่งรถออกเดินทางไปพร้อมกันซึ่งระหว่างทางสาวๆก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการผจญภัยลีน่าได้ถ่ายภาพวิวสวยๆและแฟนหนุ่มอย่างคอสตาสมาอวดเพื่อนในแก๊งท่ามกลางสายตาอิจฉาจากเหล่าเพื่อนๆทุกคนบริดเจตดูจะสบายใจขึ้นเมื่อได้มีเพื่อนทั้งสามมาอยู่เคียงข้างทริปบี้ทำสารคดีเสร็จแล้วและตัดสินใจจะตั้งชื่อมันว่าเบลลี่ส่วนคาเมนยังคงหงุดหงิดกับการถูกบังคับให้ไปงานแต่งงานของพ่อและเมื่อมาถึงงานในเช้าของวันถัดมาก่อนเริ่มพิธีเพื่อนทั้งสามก็ได้ขอร้องเชิงบังคับให้คาเมนสวมใส่กางเกงยีนของพวกเธอเอาไว้อีกด้วยซึ่งขณะที่บ่าวสาวกำลังจะขึ้นกล่าวคำสาบานร่วมกันอยู่นั้นจู่ๆพ่อก็ได้เหลือบไปเห็นลูกสาวเข้าพอดีเขารีบกล่าวหยุดพิธีกระทันหันก่อนที่จะเข้าไปขอร้องให้คาเมนมาร่วมเป็นพยานในแท่นพิธีไปด้วยกันเพราะเธอคือคนสำคัญในชีวิตของพ่อสองพ่อลูกโอบกอดกันด้วยความปลื้มปิ่มโดยที่มีแม่เลี้ยงได้ยื่นมือมาคอยต้อนรับเธอเอาไว้ด้วยความเอ็นดูด้วยเช่นกันมันเป็นเรื่องยากที่จะบอกว่ากางเกงยีนตัวหนึ่งสามารถเปลี่ยนเรื่องราวทุกอย่างได้เพราะทุกคนต่างเติบโตขึ้นกับสิ่งที่ต้องเผชิญแต่มันก็เป็นสิ่งที่คอยช่วยยึดเหนี่ยวให้เพื่อนรักทั้งสี่ได้เป็นหนึ่งเดียวกันไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหนมิตรภาพของพวกเธอก็ยังคงจะอยู่เช่นนี้ตลอดไปและหนังของเราก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะและก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเราหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ